สำหรับการเปลี่ยนแปลงหมอก็เลยต้องกลืนน้ำลายตัวเองแล้วก็พูดถึงวัคซีนเข็มสามและเข็มสี่ เนื่องจากว่าหมอเป็นคนแรกไม่ไม่ใช่คนแรกหมอเป็นคนที่รณรงค์เรื่องนี้มาตลอดว่าอย่าไขว้วัคซีนเกินสองชนิดแต่เนื่องจากผลวิจัยมันออกมาว่าแม้แต่แอสตราสามเข็ม ยังกันโอมิครอนไม่ได้ มันไม่ใช่ไม่ได้แอสตราสามเข็มยังกันถึงยังภูมิคุ้มกันตกมากเมื่อเจอโอมิครอนแล้วเราไม่ต้องพูดถึงซิโนแวคซิโนแวคแอสตราซิโนแวคแอสตราแอสตราไม่มีกันได้ เพราะว่าแอสตราสามเข็มมันยังกันไม่ได้นี่เป็น international preprint paper นะคะของต่างของนานาชาติร่วมกันที่หมอพูดในรายการแฉกับอาจารย์ธานีซึ่งเป็นอาจารย์โรคปอดที่สหรัฐอเมริกาเข้าไปตามดูกันได้ท่านสรุป เอ่อ paper อันนี้เอาไว้ว่า แอสตรา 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 สามเข็มกันโอมิครอนได้น้อยกว่าไฟเซอร์ไฟเซอร์ไฟเซอร์เป็นสิบเท่าดังนั้นเนี่ยหมอถือเรื่องกลืนน้ำลายตัวเองและพูดว่าจงไปรับเข็มจบไม่ว่าท่านจะได้อะไรมาก็ตามจงไปรับเข็มจบเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เราไม่เอาไฟเซอร์แล้วนะคะเราเอ้ยไม่พูดผิดเราไม่เอาแอสตราแล้วนะคะไม่ว่าคุณจะซีโนแวคซีโนแวคแอสตราคุณต้องเอาไฟเซอร์ค่ะหรือโมเดอร์นา ซีโนแวคซีโนแวค เอ่อซีโนแวคไฟเซอร์ไฟเอ่อซีโนแวคแอสตราแอสตราคุณก็ต้องจบด้วยไฟเซอร์โมเดอร์นา ถ้าคุณรับซีโนฟาร์มซีโนฟาร์มไฟเซอร์คุณควรจะ boost ด้วยไฟเซอร์อีกเข็มหนึ่งถ้าคุณรับซีโนแวคซีโนแวคโมเดอร์นาคุณควรจะ boost ด้วยโมเดอร์นาอีกเข็มหนึ่งถ้าคุณรับซีโนแวคซีโนแวคแล้วคุณติดโควิด คุณควรจะรับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ใดๆสองเข็มนะคะ หรือเข็มหนึ่งเอ่อเข็มหนึ่งก็ได้ถ้าคุณติดโควิดมาแล้วคุณต้องรับเข็มกระตุ้นหนึ่งเข็มไม่ว่าคุณจะรับวัคซีนใดๆอะไรมาการรับการติดโควิดให้ถือว่าเป็นการฉีดเชื้อตายหนึ่งเข็มแต่เชื้อนั้นดันเป็นให้หลังห่างไปสามเดือนคุณรับเข็ม booster ด้วย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ขึ้นอยู่กับอะไร available ในพื้นที่ของคุณก็คือไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเท่านั้นนะคะและถ้าสมมติคุณอยากจะเข้มข้นเลยในการการโอไมครอน ควรจะรับเป็นโมเดอร์นาเนื่องจากโมเดอร์นามันมีความเข้มข้นสูงกว่าแล้วภูมิมันตกน้อยกว่าแต่ถ้าคุณได้โมเดอร์นามาแล้วสองเข็มคุณควรจะ cross ไปเอาไฟเซอร์เนื่องจากว่าด้วยผลวิจัยโมเดอร์นาโมเดอร์นาไฟเซอร์มันดีกว่าไฟเซอร์ไฟเซอร์โมเดอร์นา เอ้ยไม่ใช่โมเดอร์นาโมเดอร์นาไฟเซอร์มันดีกว่าไฟเซอร์ไฟเอ่อโมเดอร์นาโมเดอร์นาและ top up ด้วยโมเดอร์นาฉะนั้นเนี่ยสูตรที่หมอได้ก่อนโอไมครอนซึ่งเป็นกับดวงเลยก็คือหมอได้ไฟเซอร์ไฟเซอร์มาแล้วสองเข็มหมอรับโมเดอร์นานะคะอันนี้ก็คือเป็นเป็นสูตรที่ดีที่สุดถ้าไฟเซอร์มาแล้วสองเข็มรับโมเดอร์นาแต่ถ้าไฟเซอร์เนี่ยได้มาตั้งชาติครึ่งไปแล้วอย่างหมอ หมอเนี่ยได้ไฟเซอร์ตั้งแต่เดือนสี่ปีที่แล้วนะคะ แล้วมาได้รับโมเดอร์นาอีกทีคือเดือนที่แล้ว เดือนไหนเดือนที่แล้วแล้วเนี่ยสองวันมันเดือนสองเดือนที่แล้ว แล้วพรุ่งนี้หมอจะไปเอาโมเดอร์นาเข็มกระตุ้นอีกเข็มหนึ่งหมอจะมีวัคซีนสี่เข็มในร่างนะคะ เนื่องจากว่าหนึ่งคือหมอทำงานค่อนข้างจะสัมผัสเสี่ยงสูงในระดับหนึ่งสองคือหมอฉีดไอ้สองตัวเนี้ยมานานแล้ว ฉะนั้นเนี่ยหมอก็เลยฉีดโมเดอร์นาสองเข็มกำลังจะไปฉีดพรุ่งนี้อีกเข็มหนึ่งเป็นเข็มกระตุ้น แต่สำหรับคนที่ได้รับไอ้ช่วงปลายปลายปีเนี่ยเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเนี่ยรับเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ กระตุ้นหนึ่งเข็มเพียงพอ ไม่ว่าคุณจะรับอะไรมา คุณต้องจบด้วย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไม่ว่าคุณจะเคยติดโควิด หรือไม่ติดมาก็ตามนะคะซีโนแวคซีโนแวคไฟโมเดอร์นาโมเดอร์นาซีโนแวคซีโนนี่ซีโนฟาร์มซีโนฟาร์มไฟเซอร์ไฟเซอร์ซีโนฟาร์มซีโนฟาร์มไฟเซอร์โมเดอร์นาจริงๆโมเดอร์นากับไฟเซอร์มันคล้ายๆกัน ถ้าเลือกอะไรได้ก็เอาอันนั้นแหละ นะคะ เราไม่เอาแอสตรานะคะ เพราะว่าจากผลวิจัยแอสตราก็คืออะดีโนไวรัสตัวเอ่อเป็น viral vector ตัวนี้เนี่ยภูมิคุ้มกันได้ไม่สูงพอ แต่ถ้าไม่มีจริงๆ เราจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีน เนื่องจากว่าไม่งั้นคุณก็จะเปลือยร่างเปล่า ไม่มีเกราะกำบังใดๆ ในการออกไปรบเลยนะคะ อันนี้เราก็ขอฝากไว้นิดนึง สำหรับตัวโอมิครอนมันข้อดีตอนนี้เท่าที่เรารู้นะ เดี๋ยวสองสองอาทิตย์อาจผ่านไปหมออาจจะเปลี่ยนคำพูดก็ได้ เท่าที่เรารู้ตอนนี้คือมันลงปอดช้า พอมันลงปอดช้าปุ๊บ มันก็จะอยู่แถวๆโพรงจมูกคอใดๆ มันเลยทำให้เราตรวจง่าย และ ATK ที่หมอใช้ที่มี paper ชัดเจนว่าตรวจสายพันธุ์โอมิครอนได้ก็คือตัวนี้นะคะ ตัว World Medical ตัวตัว test ตัวนี้ ซึ่งก็ไป add ดี อาร์ เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ ซื้อได้เช่นกัน ตกชุดละ ห้าสิบเก้า บาท ตัวนี้เนี่ยหมออ่าน paper แล้วชัดเจนว่ามันตรวจสายพันธุ์โอมิครอนได้หนึ่งหนึ่งกล่องมันจะมีสิบชุด ก็คือกล่องละ กล่องละห้าร้อยเก้าสิบ ชุดละห้าสิบเก้าบาท ก็ไป add เนี่ยแหละค่ะ add ของหมอมี ad เดียว เอามาให้ทุกคนเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ad ดี อาร์ เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ ก็คือชุดละห้าสิบเก้าบาท ตัวนี้ตรวจโอมิครอนได้ ตรวจยังไงก็ตรวจแบบที่ทุกคนตรวจนั่นแหละ ก็คือแยงเข้าไปจมูก เดี๋ยวหมอจะตัดลง TikTok ให้ดูว่ามันแลต้องแยงลึกขนาดไหน เพราะตอนนี้เริ่มมีปัญหาอะไรรู้ไหมโพรงจมูกอักเสบจ้ะ เยี่ยม เดี๋ยวหมอจะตัดลง TikTok ให้อีกทีนึงนะคะ ว่าแต่จริงๆแล้วตัวที่ ตัว ATK ที่ตรวจโอมิครอนได้มีหลายยี่ห้อนะ แต่หมอเอาบอกว่าหมอใช้ยี่ห้อนี้เพราะหนึ่งถูกสอง paper รองรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า ตรวจเจอโอมิครอนได้เก้าสิบความแม่นยำจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหมอเลยใช้ยี่ห้อนี้เนื่องจากถูกและดีแค่นั้นเอง แต่จริงๆแล้วมันมีหลายยี่ห้อนะ ที่เกือบทุกยี่ห้อตรวจโอมิครอนเจอ มันจะมีเป็นบางยี่ห้อเท่านั้นแหละ ที่ความแม่นยำไม่ค่อยเยอะนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ ตรวจยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูใน TikTok ชื่อ doctorkatekate หมอของขวัญเหมือนเดิมนะจ๊ะ